จอยบอยปะทะ 20 กษัตริย์สงครามอาวุธโบราณยิงถล่มกันยับจนโลกจมสู่ท้องทะเลเรียกได้ว่านะครับน้ำขึ้นสูงปี๊ดเลย 200 เมตรนะครับโอ้โหเป็นสงครามที่มันโหดแน่นอนในช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่านะครับในตอนนี้เรื่องราวของวันพีชนั้นเป็นช่วงเวลาที่มันเข้มข้นสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยนะครับเหตุการณ์บางส่วนละกันในช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านะครับเท่าที่ดร.เวก้าพังนั้นนะครับสามารถจะหาข้อมูลได้ซึ่งหลักๆแล้วเท่าที่มีการเปิดเผยมาเนี่ยเราก็จะได้รู้แหละครับว่ามันมีเหตุการณ์ช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านะซึ่งมันเป็นช่วงเวลานะครับเมื่อ 900 ถึง 800 ปีก่อนนะครับและนะครับมันได้เกิดมหาสงครามเกิดขึ้นนะครับซึ่งกินระยะเวลายาวนานถึง 100 ปีซึ่งมันก็ได้มีการระบุชัดเจนเลยแหละครับว่านะครับไอ้สงครามครั้งนี้เนี่ยมันก็จะเกิดเป็น2ฝ่ายเนาะฝ่ายแรกนะครับเป็นฝ่ายของจอยบอยที่มีแนวคิดรูปแบบหนึ่งนะครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนั้นนะครับก็จะเป็นฝ่ายของกษัตริย์นะครับแล้วก็เป็นการรวมตัวกันของ 20 กษัตริย์เพราะพวกเขานั้นนะครับไม่สามารถต่อสู้ต่อกรกับจอยบอยได้ก็ feel แบบว่า 20 กษัตริย์รวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับจอยบอยที่แข็งแกร่งในตอนนั้นนะครับซึ่งมันเป็นการต่อสู้กันเนี่ยในรูปแบบนะครับที่ความคิดแตกต่างกันนะครับคือฝั่งหนึ่งนั้นนะครับก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนั้นจะเป็นรูปแบบหนึ่งแต่เราไม่รู้นะว่าเป็นรูปแบบไหนถ้าให้ผมยกเชิงอุปมาอุปไมยเนี่ยฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นแนวแบบเสรีนิยมอีกฝั่งหนึ่งนั้นอาจจะเป็นแนวอนุรักษ์นิยมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่โลกวันพีซนะถ้ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับในโลกปัจจุบันนี้ในหลายๆที่หลายๆประเทศนั้นนะครับมันก็จะมีแนวนี้นะจึงทำให้สิ่งที่ดร.เวก้าพังพูดแหละครับว่าเขานั้นไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครถูกใครผิดเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พูดได้ตรงตัวสุดๆเลยเพราะแน่นอนว่าเมื่อมีแนวคิดต่างกันแล้วนะครับมันไม่มีทางตัดสินหรอกว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดมันอยู่ที่แนวคิดของแต่ละคนเท่านั้นเองนะครับจึงทำให้ในตอนนี้นะครับเราจะไประบุว่าจอยบอยเป็นคนดีนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถพูดได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะบางทีแล้วแนวคิดของจอยบอยนั้นอาจจะไม่ใช่แนวคิดที่ดีก็ได้นะครับแต่มันก็มีบางแง่มุมและการที่สามารถเจาะลึกได้เกี่ยวกับประเด็นนี้และไอ้สงครามครั้งนี้นะครับมันเป็นจุดสำคัญเลยนะครับแล้วก็เป็นจุดเชื่อมโยงนะครับที่แอบใบ้ไว้ชัดเจนว่ามันเป็นสงครามที่ทำให้นะครับน้ำขึ้นเนี่ย200 เมตรนะครับแต่นะครับไอ้การขึ้น200 เมตรนั้นมันไม่ได้บอกว่าเป็นการขึ้นด้วยภัยพิบัติภัยธรรมชาติใดๆทั้งสิ้นแต่มันเป็นการโจมตีกันนี่แหละครับด้วยอาวุธนะครับซึ่งอาวุธที่เรารู้ก็คืออาวุธโบราณแต่มันจะแบบเวอร์วังอลังการขนาดไหนในที่สามารถทำให้นะครับน้ำทะเลหนุนขึ้นมาได้ขนาดนี้โอ้โหเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยอย่างแรกเลยนะครับเราไปตีโจทย์ที่ว่านะครับจอยบอยเนี่ยปะทะกับฝั่ง 20 กษัตริย์นะครับแน่นอนว่านะครับแนวคิดของทั้งสองฝั่งนี้แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งถ้าให้ผมนั้นเนี่ยวิเคราะห์ละกันนะครับจากที่มีการเปิดเผยมาฝั่งจอยบอยนั้นเนี่ยน่าจะเป็นแนวคิดนะครับเสรีนิยมนะครับหรือนะครับแนวคิดแบบล้ำหน้านะครับล้ำสมัยสุดๆเลยนะครับก็คือต้องการให้โลกวันพีซนั้นเจริญก้าวหน้าเต็มไปด้วยเทคโนโลยีนะครับก็คืออยากให้โลกนั้นเนี่ยล้ำยุคล้ำสมัยนะครับซึ่งหลักฐานตรงนี้บ่งชี้ได้นะครับคือฝ่ายที่สนับสนุนจอยบอยนั้นหรือว่านะครับไอ้พวกที่แบบว่าช่วยจอยบอยในการต่อสู้นั้นเนี่ยก็เป็นฝั่งที่มาจากอาณาจักรโบราณแต่ไม่โบราณนะก็คือมันเป็นอาณาจักรในช่วงนั้นเนี่ยเรานับว่าเป็นโบราณนะครับแต่เทคโนโลยีนั้นล้ำยุคล้ำสมัย ยิ่งกว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับมันก็มีอย่างเช่นหุ่นยนต์โบราณนะที่เราได้เห็นนะครับว่าโคตรจะล้ำยุคเลยและใช้แหล่งพลังงานนะครับที่ไม่มีวันหมดนะครับพลังงานที่แบบมันล้ำยุคมากๆในยุคสมัยนี้ที่ขณะที่เวก้าพังนั้นนะครับยังไม่สามารถเข้าใจในสิ่งนี้ได้ไม่สามารถจะสร้างนะครับสิ่งที่จะทดแทนพลังงานนี้ได้นะครับซึ่งได้ผมเดาเนี่ยไอ้พลังงานนี้เนี่ยมันก็คงต้องการแหล่งนะครับพลังงานบางส่วนนี่แหละแต่เป็นแหล่งพลังงานนะครับที่มันดันจมใต้ทะเลไปแล้วในปัจจุบันนี้คือง่ายๆมันไม่มีแร่ธาตุนี้นะครับในโลกปัจจุบันของวันพีซเลยทำให้ไม่สามารถสร้างสิ่งนี้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งสามวุธโบราณที่ชื่อมันอาจจะโบราณนะครับแต่บางอย่างนั้นของ1ใน3แล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่สร้างมานะครับด้วยเทคโนโลยีที่มันล้ำยุคมากๆในยุคสมัยนั้นซึ่งนี่นะครับก็คือเป็นฝ่ายที่สนับสนุนในตัวของจอยบอยนะครับมันก็จะค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับความล้ำยุคล้ำสมัยนะครับความหัวก้าวหน้าตัดไปที่ฝั่ง20กษัตริย์นะครับฝั่งนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับก็คือนิยมนะครับที่จะมีกษัตริย์อยู่นะครับโดยจะเป็นแนวหรือว่ารูปแบบการปกครองในปัจจุบันนี้ของวันพีซนี่แหละครับที่ผู้คนนั้นต้องอยู่ภายใต้นะครับกษัตริย์ต่างๆอยู่ภายใต้เผ่ามังกรฟ้าแต่ตอนนั้นยังไม่มีเผ่ามังกรฟ้านะซึ่งแน่นอนว่านะครับแนวคิดของจอยบอยนั้นเป็นอะไรที่ขัดกับพวกนี้มากๆเลยนะครับเพราะหากว่านะครับมีแบบแนวคิดแบบนี้เท่ากับว่าก็จะมีเสรีมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ผู้คนนั้นเนี่ยก็ไม่อยู่ภายใต้การปกครองไม่อยู่ภายใต้ระบบนะครับของคนพวกนี้นะครับอันนี้อาจจะมองดูแย่นะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงแล้วก็นะครับด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าโลกในยุคสมัยนั้นเนี่ยอาจจะไม่พร้อมนะครับกับการมาของเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้เพราะว่านะครับเมื่อไร้กฎเกณฑ์ไร้การควบคุมแล้วก็บางทีแล้วโลกนั้นอาจจะวุ่นวายก็ได้ใครจะไปรู้ซึ่งมันเป็นการต่อสู้กันนะครับของ2ฝั่ง2แนวคิดนะครับซึ่งมันก็แน่นอนว่ามันไม่สามารถตัดสินได้อยู่แล้วว่าแนวคิดไหนถูกแนวคิดไหนผิดนะครับอยู่ที่ว่าใครนั้นชื่นชอบแนวคิดไหนเท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยว่ามันก็เกิดการขัดแย้งกันนะของ2ฝั่งนะครับแล้วก็เกิดเป็นสงครามต่อสู้กันเป็นมหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านะครับซึ่งในตอนนั้นก็มีการระบุว่ามันมีคนเนี่ยสนับสนุนในตัวของจอยบอยนะซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นคนของตระกูลดีนั่นแหละก็คงแบบว่าคนตระกูลดีสนับสนุนมานะครับและเมื่อจอยบอยพ่ายแพ้ไปในตอนนั้นคนที่เหลือเนี่ยก็คือแบบว่าก็ยังพยายามนะครับจะสืบต่อสิ่งนี้นะครับโดยผ่านเจตจำนงแห่งดีให้แบบว่ามีชื่อดีในตระกูลของแต่ละคนเนี่ยเพื่อให้นะครับลูกหลานนั้นมาสนับสนุนจอยบอยต่อในปัจจุบันนี้นั่นแหละครับซึ่งจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงกันซึ่งเผลอๆในตอนหน้านั้นก็อาจจะมีการเปิดเผยในจุดนี้ด้วยนะครับและประเด็นที่สำคัญเลยก็คือความพ่ายแพ้ของจอยบอยนะครับความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นทำให้โลกวันพีชนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลจากโลกวันพีชที่แบบว่าเหมือนกับเป็นทวีปเป็นแบบว่าพื้นดินเหมือนกันหมดเลยนะครับน้ำก็อาจจะมีบ้างไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่พอหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับน้ำนั้นท่วมสูงขึ้นถึง200 เมตรนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นบ้าคลั่งสุดๆเลย200 เมตรนั้นนะครับมันเลยทำให้โลกในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเกาะเป็นเกาะอย่างที่พวกเราได้เห็นนั่นแหละและเผลอๆเกาะที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นยอดเขานะครับที่อาจจะสูงประมาณ250 เมตรมันก็เลยประชาชนนั้นยังสามารถรอดได้นะครับหรือว่า210 เมตรอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นเกาะนะครับมาแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นยอดเขาเนินเขาเลยก็แล้วแต่ใครก็ไม่ทราบได้ใช่ไหม ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยถ้าให้เดาแบบง่ายๆเลยนะครับอย่างก่อนหน้านี้นะครับบัตเตอร์เฟรมทำลายเกาะนะครับลูลูเซียไป1เกาะ1ประเทศทำให้น้ำนั้นสูงขึ้นมา1เมตรนะครับและนะครับถ้ามันขึ้นมา200เมตรเท่ากับว่ามีพลังหรือมีอาวุธบางสิ่งบางอย่างนะครับที่สามารถโจมตีทำลายเกาะได้นะครับและมีการโจมตีมีการต่อสู้กันเนี่ยถึง200ครั้งทำลายเกาะ200ครั้งน้ำก็ขึ้นไป200เมตรซึ่งถ้ามันเป็น feeling แบบนั้นจริงๆนะครับก็แน่นอนนะครับว่ามันก็คงจะหนีไม่พ้นอาวุธอย่างอาวุธโบราณนั่นแหละแต่อาวุธโบราณในการต่อสู้ในหนนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นการต่อสู้ของอาวุธของทั้งสองฝ่ายนะครับในการโจมตีเลยไอ้ฝั่งนู้นก็โจมตีมาฝั่งนั้นก็โจมตีมานะครับและนะครับมันก็เชื่อมโยงนะครับกับสิ่งที่ทุกคนได้เรียนรู้กับประวัติศาสตร์ของโลกความเป็นจริงว่าเมื่อเกิดสงครามขึ้นมันจะเกิดความเสียหายนะครับไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเช่นสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2มันเกิดความเสียหายแน่นอนนะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าอาจารย์โอดานั้นอาจจะแนวตั้งใจด้วยนะมันไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นะครับที่ฮิโรชิมานะครับของประเทศญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละที่ถูกนิวเคลียร์ซึ่งมันก็อาจจะเป็น feeling แบบนั้นยิงกันยิงไปยิงมานะครับจนทำให้เกาะนั้นก็พังนะครับหรือว่าน้ำนั้นหนุนสูงขึ้นมีการยิง200ครั้งก็ขึ้นไปเลยนะครับ200เมตรจนในท้ายที่สุดนะครับเมื่อจอยบอยนั้นต้านไม่ไหวเพราะถูกลุมนะครับถึง20กษัตริย์นะครับเขาต้านไม่ไหวปั๊บนะครับก็ส่งเจตจำนงนี้ต่อมาในยุคปัจจุบันนี้เลยทำให้โลกวันพีชนั้นนะครับน้ำมันก็ล้นออกมานะครับแล้วก็เป็นสภาพอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแต่บอกก่อนว่าบางทีแล้วมันอาจจะไม่ใช่การโจมตีหรือยิงกัน200ครั้งก็ได้อาจจะมีอาวุธโบราณที่มันรุนแรงไปกว่านั้นไงอาวุธโบราณเราไม่รู้นะมันรุนแรงมากๆนะครับรุนแรงถึงขนาดที่เวก้าพังไม่สามารถสร้างได้อาจจะเป็นการโจมตีสัก100ครั้งก็ได้โจมตีทีนึงขึ้นมา2เมตรก็ได้นะครับหรือยังไงก็แล้วแต่แต่นี่น่าจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมบอกชัดเจนว่ามหาสงครามโลกวันพีชที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ในยุคของลูฟี่เนี่ยมันอาจจะเป็นมหาสงครามที่เป็นการโจมตีแบบนั้นอีกแล้วนะครับก็คือเป็นการโจมตีกันของสองฝั่งทำลายกันไปทำลายกันมาและทำให้น้ำนั้นจะหนุนสูงขึ้นนะครับและแน่นอนว่ามันเป็นความเสี่ยงนะครับเมื่อสูงขึ้นไปมากๆแล้วล่ะก็จะทำให้น้ำนั้นจะท่วมโลกในทันทีนะครับและทำให้โลกนั้นเนี่ยก็จะสูญสลายดับไปนะครับและจุดที่มันจะรอดได้ก็บนเรดไลน์นะครับที่เผ่ามังกรฟ้าอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นการใบ้ไปไกลๆเลยครับว่ามันจะเกิดสงครามนี้อีกครั้งหนึ่งและหนนี้นะครับจะไม่เหลือมวลมนุษยชาติอีกต่อไปแล้วจะเหลือเพียงแค่พวกเผ่ามังกรฟ้าเท่านั้นซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆโลกวันพีชบรรลัยแน่นอนนะครับและทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับเมื่อช่วงอดีต100 ปีที่ว่างเปล่านั้นนะครับของ20กษัตริย์ที่ปะทะนะครับกับจอยบอยจนเกิดความบรรลัยจนถึงทุกวันนี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยหรือคิดว่านะครับเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยไอ้200 เมตรนี้นะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งนี้ก็ได้ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับและอย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ